สวัสดีครับ ผมไพศาลนะครับกับช่องริมหน้าต่างนะครับ กระดานแล้วก็ปากกาวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง การคูณนะครับ ก็อาจจะมาทำแสดงวิธีทำตัวอย่างให้สักข้อหนึ่งนะครับ แต่คูณเนี่ยเป็นคูณแบบที่มีทศนิยมนะครับ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ หรือว่าน้องๆกำลังเรียนอยู่ก็ลองเอาไปทบทวนหรือว่าไปประกอบเผื่อจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ ถ้างั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่าง อลองเป็นตัวเลข สองจุดสามห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ อ่ะทศนิยมไม่เท่ากันแล้วนะครับ มันจะได้เท่าไหร่ ลองลองดูนะครับ วิธีการนะครับ ทบทวนนะครับ ก็เวลาตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็จะได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็เรากลับมาทบทวนที่บ้านอีกก็จะดีมากนะครับ อันเนี้ยเราตั้งคูณยังไงนะครับ เราเขียนก่อน สองจุด สามห้า นะครับ คราวนี้ เราจะเอา หนึ่งจุดสี่ มาคูณน่ะ วิธีการคือต้องให้จุดเนี่ยมันตรงกัน อันเนี้ยจุดเนี้ย หนึ่ง แล้วก็สี่ ตรงเนี้ยมันไม่มีใช่ไหม เราใส่ศูนย์เข้าไปเลยครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายคูณนะ คราวนี้ คูณเนี่ยเราก็คูณแบบปกติเลย ศูนย์คูณศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ คูณสามได้ศูนย์ ไอ้พวกเนี้ยมันจะได้ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม ศูนย์คูณห้า ศูนย์คูณสาม ศูนย์คูณสอง ก็ได้ศูนย์นะครับ คราวนี้ต่อมาเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ มันก็จะบวกกับไอ้ตัวเนี้ยสี่ถัดมานะครับ สี่คูณห้า แต่ก่อนอื่นอ่ะ พอพอมาคูณหลักนี้เราก็ใส่ศูนย์หลักนี้ก่อน แล้วก็สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง สี่คูณสามได้สิบสอง บวกสองเป็นสิบสี่ ก็ใส่สี่ทดหนึ่ง สี่คูณสองได้แปด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเก้า อ่า คราวนี้ มาที่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง เติมศูนย์สองตัวเนาะ เลื่อนมาศูนย์สองตัว หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณสองได้สองนะครับ คราวนี้ เราก็มาบวกกัน ศูนย์บวกกันได้ศูนย์ นี้ได้ศูนย์ อันนี้ศูนย์ สี่บวกห้าเป็นเก้า อันนี้ เก้าบวกสามนะครับ ตัวนี้เนาะ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ก็ สองกับตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสาม คราวนี้เราได้ตัวเลขมาแล้ว ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สาม วิธีการคือมันมีจุดทศนิยมกี่ตำแหน่ง เรานับมาเลยครับ หลังจุดนี้มีกี่ตำแหน่ง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ ก็นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่จุดครับ คำตอบก็คือ คำตอบก็คือ สามจุดสองเก้า นี่ครับคำตอบ นะจุดทศนิยมมีกี่ตัวเนี่ยนับไปเลย ก็หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ใส่จุดก็ตอบนะครับ ประมาณนี้ถ้ามันมีสามแล้วก็ถ้ามันมีข้างหลังอีกแล้วก็นับไปอีกคูณไปแล้วก็นับมาอย่างเงี้ยครับเวลาบวกกันแล้ว แล้วก็นับแล้วก็ตอบนะครับ ไม่ยากเนาะผมว่าคงจะเข้าใจนะครับ หลักๆคือตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็กลับมาก็พยายามหาตัวอย่างมาทำเยอะๆนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ